สวัสดีทุกคน เราจะมาเล่าต่อนะเรื่องทำงานที่บ้านพักคนชราใช่ปะ ก็หลังจากที่ทางบริษัทโทรเข้ามาให้เรามาทำงานได้ใช่ไหม เราจะมีทดลองงานอยู่ 6 เดือนนะคะ ใน 6 เดือนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของที่บริษัทเนี่ยแหละ เขาก็จะมาคอยประเมินการทำงานของเรา ก็น่าจะสัก 3 ครั้งอะนะ ไม่ได้ว่ามาจับผิดหรืออะไรหรอก เขาก็มาดูว่าเราแบบทำงานถูกไหม เราใช้ผ้าใช้กระดาษใช้ สินค้าไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เขามีให้อะถูกไหม อย่างเช่นว่าเวลา จะเช็ดจุดซ่อนเร้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้กระดาษอันนี้ใช้เสร็จแล้วทิ้งเลย ใช้กับโฟมที่ใช้ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็ พักร้อนปีแรกที่ทำงานนะเรามีพักร้อน 28 วัน เราว่าเยอะนะ แล้วก็ปีที่2 ปีที่3อะเราได้ 30 วัน 30 วันนี้ก็ตีซะว่า 6 สัปดาห์ใช่ปะ ใน 6 สัปดาห์เนี้ย ถ้าสมมุติว่าช่วงซัมเมอร์ทางบริษัทน่ะเขาอนุญาตให้เราใช้ พักร้อนต่อเนื่องได้แค่ 2 สัปดาห์นะ เพราะว่าเหมือนกับว่าทุกคนก็จ้องจะหยุดตอนช่วงซัมเมอร์ใช่ปะ เพราะฉะนั้นถ้ามันหยุดกันหมดมันก็ไม่มีคนทำงานไง ก็จะกลายเป็นว่าถ้าสมมุติว่า เราไม่ได้ลาช่วงซัมเมอร์เราลาช่วง winter หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะลาต่อเนื่องได้นานมากขึ้นนะคะ อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าใครที่มีลูกอะ แล้วลูกเข้าโรงเรียนแล้วอะแล้วเราจ้องจะกลับไทยตอนช่วงซัมเมอร์ใช่ไหม มันก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากับ ชีวิตครอบครัวหน่อยนะ เพราะว่าอย่างเราในปีที่ผ่านมาเนี้ย เรากลับเมืองไทยช่วงซัมเมอร์2สัปดาห์เนี้ยมันไม่โอเคไง เราว่ามัน สั้นไปหน่อยแล้วมัน ไหนจะเดินทางไหนจะค่าตั๋วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้เรา ไม่ทำงานนี้แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ ทำงานสัปดาห์ละ35ชั่วโมง สัปดาห์ละ35ชั่วโมงเนี่ย ก็เราเป็น Teilzeit เนาะเราก็จะเป็นวันละ7ชั่วโมง7ชั่วโมงเนี้ย ได้หยุด30นาทีซึ่งในความเป็นจริงนะหยุดโคตรบ่อยเลยเพราะว่ายิ่งถ้าเธอสูบบุหรี่นะ แป๊บๆเดี๋ยวเพื่อนก็ชวนไปสูบบุหรี่แป๊บๆชวนไปสูบบุหรี่มันก็จะกลายเป็นแบบ มันหยุดเกินแหละเอาเป็นว่าเขาก็ แต่ว่า มันไม่ได้หมายความว่าเธอจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์ทุกครั้งเนาะมันก็จะเวียนกันไปอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะเจอเสาร์อาทิตย์ต่อเดือนนะ1ครั้ง แล้วก็บางทีเราอาจจะได้สัปดาห์นี้อาจจะทำงาน3วัน4วันอะไรเงี้ย แล้วก็หยุดใช่ไหมอาจจะหยุดศุกร์เสาร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วสัปดาห์หน้าเธออาจจะเจอ6วัน7วันในการทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเคยเจอที่แบบว่า ทำงาน7วันหยุด1วันแล้วก็ทำงาน7วันอะไรเงี้ยยิ่งช่วง ที่งานมันโหลดหรือว่า เพื่อนลาพักร้อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ส่วนมากเขาก็จะจัดตารางไม่ให้ลาพักร้อนมันชนกันอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่า บังเอิญว่าเพื่อนก็พักร้อนแล้วมีบางคนที่ไม่สบายอะไรเงี้ย แล้วเราจะต้องมาทำงานแทนเขาอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นได้ที่แบบ7วันหยุด1วัน7วันหยุด1วันอะไรเงี้ยค่อนข้างจะโหลดอ่ะงานมันจะโหลดไป แล้วก็ มีสวัสดิการของขวัญวันเกิดเนาะแล้วก็บ้านพักราคาพนักงานถ้าสมมติว่าบางบริษัทเขาจะมีแบบบ้านพักต่างตากอากาศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ถ้าเราไปมันจะมีราคาพนักงานอะไรเงี้ยต้องลองสอบถามดู แล้ว ก็อีกอันนึงเมื่อกี้เราว่าจะพูดอะไรนะ อ๋อนึกออกแล้วถ้าสมมุติว่า เธออยากจะหยุดในวันแบบบังเอิญว่าเธอมีธุระอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แจ้งล่วงหน้าแล้วมันอยู่ในตารางงานอะไรอย่างงี้ใช่ปะเธอสามารถสลับ กับเพื่อนร่วมงานได้อย่างเราอยู่เลเวลผู้ช่วยใช่ไหม ก็คือ ในทุกการทำงานมันจะมีหนึ่งเลเวลหัวหน้ากับ1เลเวลผู้ช่วยเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเธอมีธุระหรือเรามีธุระอะไรอย่างเงี้ย เราไปขอสลับกับเพื่อนที่เป็นเลเวลผู้ช่วยด้วยกันอะไรเงี้ยได้นะคะ ก็ตารางงานมันจะค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้ เราว่าโดยเนื้องานเนี่ยมันไม่ยากเนาะเพียงแต่ว่า เธอเชื่อไหมว่ามันมีแบบ เราอะหนัก52นะเราสูง166นะ เราว่าเราไม่ได้อ้วนนะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราแข็งแรงขนาดนั้นแต่ว่าบางจังหวะที่เราจะต้องแบบยกคนแก่แบบจากบนเตียงอะไรเงี้ยเขาเดินไม่ได้อะไรเงี้ยให้เขามานั่งรถเข็นของเขาอะไรเงี้ย มันมีแบบ มันมีท่าทางในการยกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ซอฟแรงแล้วมันก็มีเครื่องที่ช่วยไม่ให้เราแบบจะต้องออกแรงอะไรอย่างนั้นเยอะอ่ะ ก็ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจเนาะเผื่อใครสนใจอยากจะมาทำงานที่บ้านพักคนชรา ถ้ามีคำถามมีอะไรที่เราพอจะช่วยตอบได้ก็ลองถามเข้ามาเนาะแล้วจะมาตอบให้ฟังไม่รู้จะเล่าอะไรเหมือนกันเนาะขอบคุณมากนะที่เข้ามาชมคลิปเรา